สมาคมชาวใต้สมุทรปราการ จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสืบสานสัมพันธ์ชาวใต้สมุทรปราการ พร้อมแถลงข่าวการจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์สืบสานสัมพันธ์ชาวใต้สมุทรปราการ 2563 เพื่อนำรายได้มาจัดซื้อที่ดินสร้างที่ทำการสมาคมชาวใต้ ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะบลูอารีนาถนนแพรกษาตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายไพรัตน์ จันทร์ชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ พร้อมด้วยนายสุพร จุลโสดอุปนายก และคณะกรรมการสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสืบสานสัมพันธ์ชาวใต้สมุทรปราการขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการทั้ง 6 อำเภอ ถึงการจัดงานประจำปีของสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ โดยได้รับการสนับสนุนสถานที่จัดการแข่งขันจากดร.สิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์บอสใหญ่แห่งสนามเดอะบลูอารีนาและนายพีรวัฒน์ มงคลศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการ สนับสนุนลูกฟุตบอลสำหรับใช้ในการแข่งขัน จากนั้นเข้าสู่การแถลงข่าวการจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์สืบสานสัมพันธ์ชาวใต้สมุทรปราการ 12 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณลานดินปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปู
กราบเรียนนะครับ
โดยมีนาวาโทสุเทพวงศ์สุนทรฝ่ายอำนวยการเป็นพิธีกรดำเนินงาน
คุณสุภัสสรและเจ้าของสนามบุรีน่าแห่งนี้นะครับ ครับวันนี้ที่ท่านให้เกียรติมานะครับในฐานะที่พี่สาวของเราก็เป็นคนใต้เป็นคนปากพนังนะครับ วันนี้นะครับได้ให้เกียรติพวกผมนะครับในฐานะนะครับกรรมการบริหารและก็พี่น้องนะครับชาวใต้สมุทรปราการนะครับได้มาเตะฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์นะครับและก็เป็นการประชาสัมพันธ์งานประจำปีของพวกเรานะครับ ที่สนามแห่งนี้เราจะใช้กิจกรรม2ครั้งนะครับแต่ละปีนะครับก็คืองานศาสตร์เดือน10เราก็มีกิจกรรมแบบนี้1รอบและก็งานประจำปีของสมาคมเราจะจัดวันเสาร์ที่2ของทุกปีนะครับ เดือนธันวาคมนะครับก็เดือนนี้ก็ตรงกับวันที่12นะครับซึ่งเหลืออีกเวลาอีก6วันนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นการซักซ้อมนะครับคนใต้แต่ละอำเภอนะครับวันนี้ก็มาเกือบครบนะครับเพื่อมานะครับหุงข้าวทำอาหารกันมาแล้วก็มาร่วมเตะบอลนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์งานนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่สาวของพวกเราทุกคนนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ครับกิจกรรมของกลุ่มพี่น้องชาวใต้มาตลอดนะครับ มานั่งร่วมงานและก็แถลงข่าวด้วยนะครับวันนี้อยากจะให้พี่สาวของพวกเรานะครับได้ข่าวอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานที่จะถึงวันที่12นี้นะครับเป็นงานประจำปีที่ มีผู้มาร่วมงานอย่างน้อยก็ 2,500 คนนะครับคือพี่น้องชาวใต้ที่อยู่ทุกอำเภอใน 6 อำเภอของเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาร่วมทำกิจกรรมและพบปะกันเป็นงานฉลองปีใหม่และก็งานพบปะสังสรรค์ของครอบครัวพี่น้องชาวใต้และก็ญาติพี่น้องเพื่อนพี่น้องชาวใต้นะครับ
สวัสดีทุกท่าน สวัสดี กลุ่มของ สโมสรนะคะท่าน นายกไพรัตน์นะคะแล้วก็ท่านผู้พันนะคะแล้วก็ พี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะคะเราก็ลูกหลานคนใต้ด้วยกันนะคะก็มาทำสนามเห็นว่า มีได้รับเกียรตินะคะให้พวกท่านได้มา ใช้สนามของเราเราก็ยินดีนะคะแล้วก็อยากจะ ขอแสดงความยินดีกับ สมาคมชาวใต้ของจังหวัดสมุทรปราการของพวกเรานะคะเพราะว่ายังไงก็ เราก็รักกัน แล้วก็จะเดินหน้าไปด้วยกัน ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่พวกเราก็จะช่วยเหลือกันนะคะยิ่งตอนนี้ทางใต้เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมทางเราก็ คงจะเร็วๆนี้นะคะท่านไพรัตน์นะก็คงจะต้องออกมา เป็นตัว center กลางนะคะมาช่วยเหลือคนใต้ด้วยกันท่านก็มีความเมตตามาโดยตลอดนะคะผลงานของท่านก็ดิฉันก็ได้ดูแล้วก็ติดตามผลงานมาโดยตลอดนะคะและยังไงก็วันที่ 12 นี่นะคะจะมีงานของสมาคมชาวใต้และของกลุ่ม คนใต้ทั้งหมดนะคะจะมาจัดงานอยู่ที่สมุทรปราการนี้ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะถึงจะเป็นคนใต้หรือไม่ใต้ก็ เรียนเชิญมาร่วมงานได้นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
นะครับวันนี้ผมในฐานะนะครับพี่น้องชาวใต้ก็ขอขอบคุณพี่สาวของผมนะครับก็ขอให้ท่านและครอบครัวนะครับจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงกิจการที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน